สบายดี
สบายดี
มื้อนี้กามาพบมาพ้อกับน้องนุชดาวสาวเมืองคงสาวสารวันคนเก่าคนเดิมนะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีของนุชดาว
วันนี้ก็มาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ พี่แพรนะคะสวัสดีค่ะคุณแพรสวัสดีค่ะ
<laughs> นั่นเอ ง สวัสดีค่ะคุณนุชดาว
ทุกคนสวัสดีนะคะ
สบายดี
ก็พี่แพรนะคะ วันนี้นะคะ น้องนุชดาวก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ
ทำไมพี่เพชรดำจัง
ทุกคนมาสัมภาษณ์พี่แพรนะคะ ทุกคนสมัยที่แบบว่าพี่แพรลักลอบเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมพี่แพรกี่ปี กี่ปีที่แล้ว
สิบกว่าปีอีกผมเนี่ยเนาะ
สิบกว่าปีกี่ปีสิบเจ็ดสิบแปดปีได้มั้งเพราะว่าพี่นุชมากรุงเทพเพราะพี่นุชก็มาไทยสิบสี่ปีแล้วไง
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีสองพันสามมากี่ปี
โอ้
ตั้งแต่ปีสองพันสามเนาะสิบเอ็ดปีไม่ใช่สิไม่ใช่
นาน จะบ้าเหรอ
สิบเท่าไหร่นี่ปี
ไปทะเลาะกันก่อนไหมแล้วค่อยมาคุยก็พูดให้คือมันหลายปีมาแล้วอ่ะ
เออ อันนี้ ใช่มันหลายปีตั้งแต่ปีสองพันสามค่ะทุกคนสองพันสามเนาะ
อ่ะ ทีนี้เราจะมาสอบถามพี่แพรนะคะ ว่าสมัยลักลอบเข้ามาในประเทศไทยสมัยก่อนมันยากมากไหมพี่แพรสมัยนั้นอ่ะ
อุ้ยยาก
เอ
น้องนุชยากขนาดเลยอ่ายากสุดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยากสมัยแต่ก่อนนะคะ
อยากเนาะ เออ
ย้อนไปตอนประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ต้องคิดว่ากี่ปีเอาแค่ว่ายากไหมแค่นั้นแหละ
อืม <laughs> ยาก ยากสุดๆเลย
อ่ะเป็นยังไงขั้นตอนแรกทำยังไงสมัยก่อนอ่ะ
ยากหลายพ่อแม่พี่น้องขั้นตอนแรกเนอนนี่ก็ครั้งครั้งแรกในชีวิตของแพรเนาะเอาเราเล่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืมอืม อ่าเอาแบบครั้งแรกเลยประสบการณ์ครั้งแรก
อ่าน้องนุชดาวเนาะ ครั้งแรกในชีวิตของแพรเนาะที่แพรบ่เคยเข้ามากรุงเทพจักเทื่อพ่อแม่ไม่เคยเข้ามาประเทศไทยเนาะ
อืม
อีกอย่างเราก็ต้องเรายังเรียนไม่จบด้วยเนาะเราก็ออกกลางปีนะคะ
อืม
ออกกลางปีคืออะไรภาษาไทย
ออกแบบกลางเวลาเรียนก็ยังไม่จบเทอมก็ออกเลยอะไรเงี้ย
อ่าเวลาเรียนก็ยังไม่จบก็คือออกก่อนเนาะอืม
เอางี้ละกันก็คือมีใครชักชวนให้มาประเทศไทยตอนนั้นอ่ะ
แมนก็มีนายหน้าไปชักชวนให้มาประเทศไทย
เออ
พ่อก็ไม่อยากให้มา แต่พี่แพรอยากมานะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าอยากมาหาเงินให้พ่อให้แม่นะคะ
เออ
ทุกคนก็เลยแอบมานะคะ
เออ
ทุกคน
เสียตังค์เยอะไหมตอนนั้น
เสียตังค์เยอะสมัยแต่ก่อนนะคะ
กี่บาท
ประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนาะน้องนุชเนาะ
เออให้กี่บาทเพราะตอนนี้พี่แพรสามสามสิบสองนะท่านผู้ชม
ใช่ก็ประมาณยี่สิบปี อ่าใช่ค่ะ ประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
ก็แสดงว่ามา
สามพันค่ารถสามพัน
ก็แสดงว่าพี่แพรมาประเทศไทยแต่อายุสิบสิบขวบต้นต้น
สิบสองปีสิบสองปีสิบสามปีใช่ใช่
เออสิบสองปีเออเออก็ใช่เพราะตอนนี้พี่แพรสามสองแล้วไงอ่าอ่าอ่า
ใช่ก็ประมาณนั้นนะคะยี่สิบปี
ตอนนั้นก็คือค่ารถสามพันใช่ไหมโอ
สามพัน้
ทุกคน
ค่ารถสามพันบาทพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
สามพันสมัยยี่สิบปีก็ถือว่าเยอะนะ
โธยี่สิบปีเยอะมากเยอะ
เยอะมาก แล้ว ขั้นตอนแรกเขาทำยังไง
หลาย ขั้นตอนแรกนี่เขาก็คือนั่งรถเมาเนาะก็คือเขาก็ไปซักชวนเรามาก็ไปเอามาจากบ้านเขาไปเอามาจากเฮือนเขาเนาะก็คือไปเอามาเลยนะคะ
อืมอืม อืม
ทุกคนแล้วก็ให้เรานั่งรถอีแตน
อ่าอ่า
อ่ารถอีแตนแล้วก็ขึ้นมานะคะ ทุกคนอู้มันลำบากมากขึ้นภูเขานะคะ ข้ามภูตั้งหลายลูกนะคะ ทุกคนเดิน
เออเออเออ
เดินพ่อแม่พี่น้องย่างเอาหันบ่แม่นสิได้ขี่รถได้พ่อแม่พี่น้องเออคือย่างแบบย่างข้ามภูไปข้ามภูผาป่าดงแบบหลาย
อ่า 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 อ่า
ลูกหลายภูเขากันนะ
เอางี้ละกันขั้นตอนแรกหลังจากที่นายหน้ามารับพี่แพรไปใช่ไหมเอาพี่ตัวเอาพี่แพรไปไว้ไหนตอนที่ยังอยู่ลาวเอาไปไว้ตรงไหน
ใช่ เขาเอาไปไว้ในป่าพ่อแม่พี่น้องตอนที่ยังอยู่ประเทศลาวก็ยังเอาไปไว้ในป่าเนาะเอาเอาแพะแล้วก็คนที่มานำกันน่ะเอาไปเสื่องไว้ในป่าพ่อแม่พี่น้อง
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาบ่ให้ตำรวจเห็นเนาะเนื่องจากว่าตอนนั้นเขาก็ยังบ่ทันได้มีบัตรมีเบอร์เนาะยังแบบลักลอบเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกก็คือแบบตั้งยี่ปียี่สิบปี
อืม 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 ยี่สิบยี่สิบปี
ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนาะก็คือแบบ
อืม อืม
นั่นแหละก็เอาเขาไปเสื่องไว้ในป่า
แล้วพอเราจะข้ามฝั่งไทยล่ะทำยังไงทีนี้
เขาก็นั่งเฮือขาม
ก็คือตอนนั่งเรือนี่แอบแอบใช่ไหม
แอบก็แอบคือเก่า
อ๋อไม่ได้ทำบัตรข้ามแบบช่วงแบบแบบเขาเรียกมันจะมีบัตรประเภทหนึ่งอะทุกคนคือบัตรข้ามประเทศชั่วคราว
เออสมัยสมัยนี้เออข้ามประเทศชั่วคราวแต่ก่อนมันไม่มี
อ่า อ๋อก็คือลักลอบแล้วตอนที่ก่อนที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ย
ใช่
เราเดินภูเขาหรือว่าข้ามไปจากประเทศไทยแล้วแล้วค่อยเดินภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปตัวเมืองหรือว่ายังไง
ก่อนที่เราจะไปถึงฝั่ง
ฝั่งไทย
อ่าชายแดน
เออชายแดน
ชายแดนแม่น้ำโขงฝั่งลาวกับฝั่งไทย
อืม อืม
เราก็เดินข้ามภูเขาไปอีกเดินทั้งวันเลยจนกระทั่งไปถึง ตกเย็นออกจากบ้านตอนเช้าประมาณหกโมงเช้าก็
อืม อืมอืม อืม
เดินไปถึงเย็นเลยค่อยไปถึงที่พักแล้วเขาก็ให้เราพักอยู่ในนั้นอยู่ในกลางป่า
อืม อืม
และพอตอนกลางคืนตอนมืดๆเราถึงค่อยเดินข้าม
อืม
ไปในเรือแล้วก็นั่งเรือข้ามไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นไปแอบอีก
อืม ที่ประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ที่ประเทศไทยข้ามไป
อ่าก็คือสรุปง่ายๆก็คือหลังจากที่ก่อนที่เราจะข้ามเรือจากแม่น้ำโขงก็คือเราก็ต้องเดินจากภูเขาลูกนึงไปลูกนึง
ใช่
แล้วค่อยข้ามเรือมาที่ประเทศไทย หลังจากข้ามเรือที่ประเทศไทยเสร็จก็นั่งก็เดินภูเขาอีกลูกนึง
ใช่ ใช่ก็เดินภูเขาอีกลูกหนึ่ง
เออแล้วก็ทีนี้ทำไงต่อทีนี้พอภูเขา
แล้วเราก็เขาก็เอาเราไปเก็บไว้ก่อนเอาเราไปไปซ่อนไว้ก่อนเนาะเอาเอาเราไปเสื่องไว้พ่อแม่พี่น้อง
อืม เออ
<laughs> และก็พ่อบัดนี้ประมาณประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งค่อยเอารถมารับเรา
อืม อืม
แล้วก็ให้เรานั่งรถเข้ากรุงเทพ
เออแล้วตอนนั้นในระยะที่นั่งรถมากรุงเทพนี่นานไหมพี่แพร
โอ้ยสุดยอดความนานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยแบบทรมานขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทรมานจังไดแบบ
เออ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  เออ
พ่อแม่พี่น้องเนาะแพรเนื่องจากว่าแพรตั้งแต่เกิดมาเนาะแพรก็ไม่เคยนั่งรถนานไงเฮาบ่เคยนั่งรถนานเนาะเฮาบ่เคยนั่งรถบอกง่ายซะเฮาบ่เคยนั่งรถพ่อนั่งรถแล้วบัดนี้นั่งรถกระบะ
อืมอืม อืม อืม อืม
นั่งรถกระบะแล้วเขาไม่ได้ให้เรานั่งด้วยนะเขาให้เรานอนนอนตามกระบะนี่แล้วก็เบียดกันเยอะมากประมาณสิบกว่าคนยี่สิบคนให้เรานอนแบบเบียดกันเหมือนปลากระป๋องเลยนะคะทุกคนเบียดกันแล้วก็แบบคือแพรเมารถนะคะอยากจะอ้วกก็อ้วกไม่ได้นะคะทุกคนอู้ผะอืดผะอมแล้วพอเราจะเอาเอาหัวชูขึ้นมาอย่างนี้เหมือนงูพ่อแม่พี่น้องนะคะชูขึ้นมาเขาก็บอกว่าหยุดนะห้ามชูขึ้นมาเดี๋ยวตำรวจจะจับเดี๋ยวตำรวจจะจับ
อืม เอาเหรอ กี่คนกี่คน โอ้โห อืม ผะอืดผะอมว่างั้นเถอะ เออเออ เออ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 
เดี๋ยวตำรวจจะจับเธอ
เออ
<laughs> คือมันคือคนมันจะตายอยู่แล้วนะคะทุกคนคือยังจะบอกว่าตำรวจจะจับเนี่ยมันคือแบบ
เออ เออ
คือไม่ได้เลยนะคะทุกคนสุดท้ายแล้วเราก็ทนไม่ได้ไง
อืม เออมันจะอ้วกเนาะ
อ้วกเลยนะคะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ยังมาบอกอีกนะห้ามอ้วกนะเธอห้ามอ้วกถ้าอ้วกนะ
คือ เกินลงไป
ฉันจะฉันจะเอาตำรวจมาจับเธอนะคะเนื่องจากว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กนะคะเด็กอ่ะ
สิบสองขวบ
นอกจาก สิบสองขวบ
เออเราก็ยังกลัวเนาะ
กลัวมากเลยทรมานมากยังจำฝังใจอยู่เลยนะคะทุกคนยังจำฝังใจ
เออแต่ก็แปลกนะว่าเด็กเด็กบ้านเราที่ลาวทุกคนสิบสองขวบมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วนะ
อืมมากเลยพ่อแม่พี่น้องนะคะ
แต่ด้วยความรู้สึกเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโตอะเนาะที่จริงเราไม่ได้โตนะ
ใช่มันโตเราไม่ได้โตหรอกมันตัวเด็ก
แต่ด้วยความแบบแก่นบ้านนอกของเราไงเราก็รู้สึกว่าเราโตทำงานไหวอะไรเงี้ย
อืมอืม เนื่องจากว่าที่บ้านเราประเทศเราเราไงบ้านเราเราทำเองทำ
เออ
ทำกับข้าวทำอะไรทำงานทำอะไรช่วยพ่อแม่มาได้หมดไงเราก็เลยคิดว่าเราทำเราโตแล้ว
อืม ใช่ใช่ แล้วทีนี้หลังจากที่นั่งรถเข้ากรุงเทพรถเข้าไปจอดตรงไหนที่ไหนอ่ะ
เขาก็มาจอด
ที่กรุงเทพเออแต่ไม่ได้บอกเราไม่ต้องระบุไม่ต้องระบุแบบชัดเจนนะแบบเอาที่แบบเขตกรุงเทพเฉยๆแต่ไม่ต้องระบุเขตที่ชัดเจนนะ
ก็แถวกรุงเทพนี่แหละพี่แพรก็จำไม่ได้แล้ว
เออเนาะแล้ว
ถ้าเออถ้าไม่ระบุให้ชัดเจนไง
แล้วก็คือเยอะไหมเยอะไหมรอบนั้นคนอะ
เยอะ
ถึงร้อยไหม
เยอะมากเลย โหเกินนะประมาณนั้นประมาณประมาณนั้นแหละก็ประมาณนั้น
อืม มีมีแต่รถกระบะรถธรรมดาใช่ไหมไม่ได้มีรถแบบไม่ได้เป็นแบบแท็กซี่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีแต่กระบะเลย
กระบะล้วนๆเลย
ใช่ยี่สิบปีก่อนมีแต่กระบะเลยกระบะเขาก็แบบทำเหมือนกันกระบะส่งของอ่ะคือยัดเราเข้าไปแล้วก็แบบปิดมิดชิดแล้วก็เหลือแค่เป็นรูตะข่ายเล็กๆอ่ะ
อืมอืม อืม เออ อืมอืมอืม
สมัยแต่ก่อนนะคะ
แล้วก็คือสรุปแล้วคันหนึ่งเขาให้นั่งกี่คนตอนนั้นอะเอาแบบแบบคิดที่แบบจำได้นะ
ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคนกระบะหนึ่งคันยี่สิบห้าคน
ใช่
ข้างหลังกี่คน
เอาก็คิดดูข้างหลังก็ประมาณสิบยี่สิบคนนู่นแหละ
อะไรคันหนึ่งคันหนึ่งยี่สิบห้าข้างหลังแล้ว
เอาก็ข้างหน้าไงยี่สิบห้าคน
ข้างหน้าห้าคนทำไมน้อยจังวะข้างหน้า
ใช่ ข้างหน้าประมาณไม่ใช่ค่ะข้างหน้าประมาณสิบคนเนาะเออ
เออข้างหลังสิบห้าอะไรประมาณนี้เออก็ว่าอยู่โหมึง
ใช่ข้างหลังสิบห้า นั่นน่ะสิไม่งั้นตาย
คนขับรถลำเอียงมากเลยนะ ข้างใน
ใครอ่ะส
สั้นๆ
ั้นๆอ่าสั้นๆสวัสดีลูก
พี่นุชถ่ายคลิปอยู่ลูกสบายดี
อ่าสวัสดีครับสั้นๆอ่าโอเค
อ่ะ ก็พูดง่ายๆคือหลังจากที่
ก้ายังไม่มาเลยลูกก้ายังไปเรียนพิเศษอ่าโอ
ก็หลังจากที่เขามาส่งที่กรุงเทพแล้วทีนี้ทำไงต่อ
เอาแล้วก็แยกย้ายกันไป
ไม่มีคนมารับหรือว่าเราไปเองหรือว่ายังไง
ไม่มีใครมารับเขาแต่ว่าเขาส่งเราถึงที่
ถึงที่พักเลย
ใช่ส่งเราถึงที่พัก
เออก็คือแบบเหมือนสามพันเนี่ยก็คือส่งถึงที่พักเลย
ใช่ส่งเราถึงถึงถึงที่พัก
พี่แพรได้ประสบการณ์อะไรจากตรงนี้ที่การลักลอบเข้ามาในประเทศไทยครั้งนี้
โอ้ยประสบการณ์ในการเดินป่าเดินเขาแล้วก็มันเหนื่อยมากอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนคือเราเดินไหวอยู่แล้วนั่งรถนี่สิคะประสบการณ์โดยตรงยังจำถึงใจปัจจุบันนี้ยังจำได้เลยคือแบบคนมันจะตายนะคะทุกคนคืออ้วกนี่เต็มตัวเลยนะคะทุกคนถ้าคนไหนที่กินข้าวอยู่มามาดูคลิปน้องนุชดาวก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคือแบบแพนี่นะคะอ้วกแตกอ้วกแตกเลยอ้วกแบบจนแบบเราพยูชูคอขึ้นเหมือนงูอะค่ะทุกคนคือจะอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วก็จอดรถนะเขาก็แบบ
มันเหนื่อยใช่ไหม อืมอืมอืม อืม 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 เออเออเออ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เคาะรถเลยอ่ะ
เออ
เคาะเลยข้างหลังอ่ะแล้วเราก็โชคร้ายเนาะเรานั่งข้างหลังแถมตอนนั้นอายุสิบสองปีเนาะคิดเอาตัวเล็กๆอ่ะ
อืม อืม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 
น้ำหนักเราประมาณสามสิบกว่าโลเนาะตอนนั้นอ่ะ
แล้วแล้วเคยมีประสบการณ์ตำรวจไล่ไหมตอนนั่งรถแบบเนี้ยเคยมีไหม
เคยเคยมี
แล้ว เหรอเป็นยังไงบ้าง
ไล่ใช่เขาเวลาที่เขานั่งรถนะเขาก็จะบอกเราว่า นี่ เขาก็จะบอกเราว่าอย่าเสียงดัง
อืม
ให้พากัน ตั้งสติไว้คือตอนนี้ตำรวจไล่
อืม
รถคันข้างหน้าคือตำรวจได้แล้วมีรถเกิดอุบัติเหตุคือนะคะทุกคนพอที่โชเฟอร์โชเฟอร์รถเขาพูดอย่างนั้นเนาะ
โซเฟอร์โซเฟอร์
โชเฟอร์รถเขาพูดอย่างนั้นนะทุกคนคือหัวใจของเรานี่โอ้โหทุกคนนะ
ตกตะตุ่มเลยใช่ไหม
ตกไปอยู่ในกระตุ่มไหนไม่รู้เลยค่ะคือแบบกลัวมาก
<laughs> ใจมันหาย
ใจมันหายคือมันกลัวมากนะคะทุกคนคือเราเราฝากชีวิตไปกับ
อืม กับคนที่แบบขับรถแบบผิดกฎหมายเนาะ
ใช่ค่ะคือเรา
แล้วพี่แพรอยากจะฝากอะไรกับคนดูว่าอยากให้เขานั่งรถแบบผิดกฎหมายไหมหรือว่ายังไงถ้าเลือกได้อะฝากให้คนดูนะ
นะคะทุกคนนะคะแพรก็อยากฝากนะคะถ้าคนไหนที่อยากจะมาประเทศไทยเนาะอยากมาทำงานนะคะ
อืม
ถ้าย้อนไปกับเวลาที่ผ่านมาเนาะมันยี่สิบปีนะคะคือมันก็ลำบากมากลำบากจริงๆนะคะแต่คือเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มันมันทัน
มันมีมันมีให้ทางมันมีทางเลือกเยอะแยะ
ใช่มันมีทางเลือกเยอะแยะนะคะทุกคนและมันก็เสียค่าใช้จ่ายมาเยอะนะคะแพรก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะประชาชนลาวหรือว่า
ทุกๆคนที่มาทำงานที่ประเทศไทย
อ่าทุกๆคนที่มาทำงานประเทศไทยเนาะก็อยากให้มาถูกต้องซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถูกต้องตามกฎหมายซะเฮ็ดพาสปอร์ตนะคะเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดวีชอกวีซ่าหรือว่าบัตรแรงงานอิหยังให้เรียบร้อยนะคะให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเนื่องจากว่ามันมันลำบากมากแล้วมันก็โคตรทรมานแล้วมันก็โคตรเสี่ยงมากเลยนะทุกคนมันเสี่ยงมากๆเลยนะคะทุกคนบอกไว้เลยว่ามันเสี่ยงชีวิตมากๆเลยสุดๆเลยนะคะทุกคนอย่าอีกเลยนะคะทุกคนอย่าเลย
อืม บัตรแรงงาน ให้มันถูกต้องเนาะ อืม เสี่ยงชีวิตเนาะ อืม ใช่ไหมใช่ไหมเออ อืมอืมอืม
แพรคือแพรเจอกับโดยโดยตรงแล้วนะคะเจอมากับตัวเองคือมันทรมานมากเลยนะคะทุกคนแล้วเขาขับรถนี่คือแบบเขาไม่ไว้ชีวิตเราเลยนะเขาไม่ได้ห่วงว่าเราจะเป็นยังไงและเขาไม่ได้ห่วงว่า
อืม อืม
เราเราไม่ได้โทษเขานะคะทุกคนคือเราไม่ได้โทษเราไม่ได้พาดพิงนะคะคือแบบว่าเนาะเขาก็ต้องแบบอยากให้มันถึงจุดหมายไวคือแบบเขาก็คือพยายามจะนี่ที่สุดแล้วอะ
อืม ใช่ อืมอืม
แต่ว่ามันมันอันตรายมากอันตรายจริงๆนะคะทุกคนขับรถที่วิสวิสวิสฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ไม่สนใจเลย
อืม
<laughs> คือแบบว่าขับไวมากเลย speed อย่างอย่างแรงเลยนะคะทุกคนแล้วแล้วก็แบบว่าเราจะแบบอยู่ในสภาพไหนร่างกายเราจะเป็นยังไงเราจะอ้วกเราจะอาเจียนคนข้างหลังมันจะแน่นขนาดไหนมันจะร้อนขนาดไหนร้อนจนแบบว่าโอ้โหเหมือนแบบเราจะตายตอนนี้ตอนนี้เลยมันสุดๆเลยนะมันทรมานเหมือน
อืม อืม ใช่ไหม
ปลากระป๋อง
อืม
ยัดอะ
เออ
เหมือนยัดปลากระป๋องอะ
<laughs>
สุดๆและคิดอย่างนั้นนะคะทุกคน
ใช่ไหม ก็คือโหดมากเนาะ
นะคะ โหดมาก
อ่าทีนี้พี่นุชขอพูดบ้างทุกคนก็คือเอาจริงนะถ้าถามว่าประสบการณ์การลักลอบเข้ามาในประเทศไทยน้องดาวก็เคยไหมก็เคยก็เคยนะแต่ว่าก็รูปแบบเหมือนพี่แพรแต่พี่นุชโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้เดินเขา
หลวงพี่แพรเดินเดินทั้งวัน
ไม่ได้เดินเขา แต่ว่าพี่แป้งกับพี่แพรเดินพี่แป้งเล่าให้ฟังว่าเดินภูเขาสามสี่ลูกเผลอๆอะถ้ารู้ว่าแบบมีเจ้าหน้าที่ที่แบบดูแลป่าเขาเดินสามสี่ลูกจริงนะทุกคน
อืม ใช่ อ่ะแพรลืมเล่าไปนะคะทุกคนเขาไม่ได้ให้เราข้ามมาแค่เราเดินวันนี้เราถึงพรุ่งนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน
หลายวัน
เราต้องนอนในป่าหลายวันหลายคืนนะคะทุกคนที่แพรเล่ารวมๆมานี้คือไม่ได้ใช่แค่
ใช่ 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 วันเดียวไม่ใช่นะ
วันเดียวไม่ใช่นะคะทุกคนอ่ะหลายวันนะคะทุกคนกว่าจะมาได้นะคะทุกคนและเราก็ไม่ได้กินข้าวสามมื้อ
หลายวัน อืม อืม อืม
เรากินแค่ครั้งเดียวนะคะสมัยแต่ก่อนยี่สิบปีนะคะแพรไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มันจะมีไหมแต่
อืม อืม อืม
ตอนย้อนไปยี่สิบปีที่แล้วนะคะทุกคนนะคะคือทรมานมากลำบากจริงๆนะคะ
อืมอ่า
อ่าโอเคค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์เนาะทุกคนเนาะที่แบบพูดน้ำไหลไฟดับเลยนะวันนี้แขกรับเชิญเราพิธีกรเราก็อืม
ใช่นะคะ
อืม
<laughs> เนื่องจากว่าเราเราพูดออกมาได้ไงคะเพราะว่าเราเจอมากับตัวเองเนาะ
ที่อยู่ ใช่ ใช่แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าถ้าใครที่จะมาทำงานในประเทศไทยต้องทำหนังสือถูกต้องตามกฎหมายเนาะจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงชีวิตเอาชีวิต่เราไปเสี่ยงอะไรกับไม่รู้บางที
อืมใช่ ตามกฎหมายดีที่สุดนะคะ ใช ถึงว่าเราจะโดนจับเราแอบมาแบบเนาะยังไงมันก็
มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตเราอ่ะ
มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตเรานะ
ใช่แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่นุชกับพี่แพรเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะทุกคนมีบัตรนะคะ
ใช่ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้คือถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วนะคะทุกคนคือ
มีบัตรนะคะทุกคนมีบัตรนะถ้าทุกคนถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวเรามารอบหน้าเดี๋ยวเราเอาเอาบัตรเรามาด้วย
คือถูกต้องหมดแล้วนะคะ เอ่อพาสปอร์ต
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเราอันนี้นะ
ไม่แล้วนะคะไม่แล้วแพร
เนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กดติดตาม กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาช่องของน้องนุดาวด้วยนะครับทุกคนอ่ะพี่แพรฝากช่องได้ก่อนจบ
อย่าลืม ของ นุชดาวด้วยนะคะทุกคน อ่าพี่แพรก็ขอฝากช่องนะคะช่องแพรวาสาวสารวันนะคะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กด
แพรวาสาว
กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรนำในเด้อ เอฟ ซี ของน้องนุชดาวทุกๆคนเนาะ
อืม
แพรกำลังเริ่มจะทำ YouTube เนาะก็อยากจะแบบมีรายได้หรือว่าอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความสุขเนาะในการทำงานของแพรนะคะทุกคนแพรก็ขอฝากด้วยนะคะช่องแพรวาสาวสารวันนะคะทุกค
อืม อืมอืม อืม แพรวาสาวสารวันค่ะสบายดีสวัสดีพี่น้องขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสองกับแพรน้ำเด้อ
นอ่าสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้ ออ่า เอฟ ซี ของน้องนุชบ๊ายบาย
เอาถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหน้าปก